สวัสดีท่านผู้ชมนะคะค่ะวันนี้นะคะแอดมินีนะคะก็มาตามลุงป๋องนะคะ เหมือนเดิมนะคะท่านผู้ชม ค่ะซึ่งงวดที่ผ่านมานะคะลุงป๋องก็ให้ เน้นๆนะคะ2ตัว2ประตูนะคะท่านผู้ชมนะคะ29กับ28นะคะท่านผู้ชมแล้วก็แอดมินีก็ได้ตัวเลขกับลุงป๋องนะคะก็ถูกใบหนึ่งนะคะ82นะคะ กับลุงป๋องนะคะท่านผู้ชมนะคะค่ะวันนี้ก็มาตามให้ท่านผู้ชมนะคะ ในงวดวันที่ 16 ธันวาคม 2564 นะคะวันนี้มาหลายช่องมากเลยนะคะท่านผู้ชม ทีมงานนะคะหลายๆช่องนะคะมา ตามตัวเลขของลุงป๋องนะคะ ให้เน้นๆเลยนะคะ2ตัวนะคะท่านผู้ชมแต่ลุงป๋องบอกว่า เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยอายุลุงป๋องด้วยนะคะท่านผู้ชมนะคะ58 59นะคะท่านผู้ชมนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปสอบถามพูดคุยกับลุงป๋องกันเลยนะคะว่าได้ตัวไหน จะวางตัวเลขตัวไหนให้เรา บ้างนะคะในวันนี้นะคะท่านผู้ชมนะคะ ตามแอดมินีไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณลุงค่ะสวัสดีค่ะลุงป๋อง
ครับสวัสดีครับมากันหลายช่องนะครับวันนี้
ดึงเอาลอตเตอรี่เกียร์นะ
เยอะเลยนี่
พี่จะดึงเอาของเกียร์นะ
ขอถามอยู่จังหวัดไหนสุรินทร์เนาะ
อยู่สุรินทร์ครับ
สุรินทร์ครับถิ่นเมืองช้างจ้ะ
สุรินทร์
ใกล้จะงานช้างแล้วเนาะ
สุรินทร์
จ้า
เอางานช้างเขาจัดอยู่เหรอ
จัดค่ะ
จัด
อ๋อจัด
งานช้างจัดครับไม่จัดแต่งานแสงสีเสียง
จำไม่ได้แล้ววันที่เท่าไหร่เดือนธันวาเลยเนาะเดือนหน้าใช่ไหม
ครับ
นี่ครับก็ ใครถูกก็ว่าไปเนาะงวดที่แล้วเนาะใครไม่ถูกก็ไม่รู้จะว่าไงเนาะ
ค่ะหนูได้กับลุงอยู่ใบหนึ่งค่ะ
หลายๆคนก็รวยกับ
82 28
เลขก็ไม่เยอะเนาะ
ลุงป๋อง
ค่ะ
ให้แค่สองตัว
เลขน้อยมาก เลขแค่2ตัวเนาะ
ครับ
เนาะ
งวดที่แล้วก็ให้ไปอันนี้มันเสริม
อันนี้
นี่งวดที่แล้วงวดที่แล้วเอามาดูก่อน
อ๋อนี่งวดอ๋อนี่ของงวดที่แล้ว
ปกติให้แค่นี้
งวดที่แล้วให้แค่นี้
ที่จะชอบเลขล่างอย่างเดียวบนไม่สน
จ้า
เออพอดี
เน้นล่างอย่างเดียว
ก็ถ้าดูในนี้ก็มีหมดอะ
ใช่ค่ะ
มีหมดเลยนี่
บนล่างเลย
อันนี้ของงวดที่แล้วนะครับผมไม่ใช่ของงวดนี้นะครับ
ค่ะงวดที่แล้ว
นี่งวดที่แล้ว
ของงวดที่แล้ว
นี่เรามาดู
อ่ะเดี๋ยวเข้าเรื่องต่อเลยนะครับ
งวดนี้เนาะก็มาดู งวดนี้เป็นรูป วันรัฐธรรมนูญเนาะ
ครับ
วันรัฐธรรมนูญ วันที่10ปกติวันที่10ปีที่แล้วออกอะไรเนาะ303แล้วก็ล่างออก70พอดีผมไปเอารถจากเมืองชลมาก็พอดี70ในปีที่แล้ว
ค่ะ
ออกงวดแรกเลยก็เดิม รถปิกอัพผม3670ก็เต็มๆในงวดที่แล้ว ก็ครบรอบปีวัดรัฐธรรมนูญอีกงวดหนึ่ง ปกติ ธงชาติไทยเราเนี่ยจะมีอยู่
สาม
3สี5แถบ ซึ่ง53 35น่าจะดังไปแล้วประมาณนี้เป็นต้นปีเบื้องต้นเนาะ ทีนี้ คือถ้าเป็นธงชาติปั๊บผมจะตีรวมเลย2 3 4 5แล้วใครจะจับคู่อะไรกันแล้วแต่ก็อยู่ประมาณนั้น นี่ครับแต่เบื้องต้นนี่ก็อยู่ประมาณนี้แหละก็ ธงชาติไทยมี5แถบ3สีแล้วก็รัฐธรรมนูญน่าจะเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยม
น้องมณีบางต้นสดกับช้างน้องดึงมันไม่เออเอา
ครับ นะครับอยู่ประมาณนี้นะครับ ธงชาติไทยอันนี้ก็บางคนยังไม่เห็นนะเลย ครับอยู่ประมาณนี้5ใบเป็นเลขที่ชอบนะนี่ ก็อยู่ในความคิดอยู่
ครับ
นี่เราก็มาแปลผมก็แปลแล้วละ แปลแล้วเขียนให้เลยแต่ว่าเลขมันจะเยอะหน่อยแต่แล้วแต่ใครจะชอบงวดนี้เพราะว่า งวดที่แล้วเลขล่างมันจะตั้งตรงแล้วเป็นเลขที่ง่ายเหมือนกระปอกกล้วย มันง่ายมาก
ครับ
เลขแค่28ปกติผมให้ตัวเดียวแต่ว่าถ้าใกล้กันก็92ด้วยเนาะ ถ้าเลขแค่2ตัวก็ถือว่าง่าย วันนี้พอจะเป็นทางแยกปั๊บเลขจะเยอะหน่อยแต่ว่าก็ อยู่ที่เมน6เบื้องต้นผมจะมองเมน6เฉพาะเลขล่างก่อนนะ เลขล่างก่อนทีนี้ผมก็เลยแปลปกไว้คุมไว้อยู่ มันจะมีส่วนมาอยู่ว่าอย่างนี้นะ
อืม
5นี่คือธงชาติไทยมี 5แถบ
เนี่ย ออกมาแล้ว ครับ
มี5แถบมี3สี
ห้าสามสี่
ครับ กับรัฐธรรมนูญจะเป็นเลข4อ่ะ ก็จะมีเสาอยู่4ต้นหนึ่งก็น่าจะเป็นธงชาติเขาก็มีเสานะงวดนี้แปลกๆอยู่นะ มีธงชาติ มีธงชาติแล้วก็เสาธงชาติเคยออกอะไรงวดนะ
ครับลงขยับมาทางนี้หน่อยครับเลขโชว์ฟังหน่อยนิดนึงจ้ะเวลาลองจ้ะ
จ้ะโอเคนะ
จ้ะโอเค
หลายกล้องเนาะไปไม่ถูกเลย
กล้อง
ข้างบนเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกอันนี้เริ่มจากแปรปกก่อน
เราจะไปปกอ๋อครับ
อันนี้เลขหนึ่งนี่มาจากธงชาตินะเพราะว่างวดเงินที่ สถานีรถไฟอะไรกันตังนะ
ค่ะ
กันตั้งครับ
ลอง17หรือเปล่าอะไรเลย
ครับ
จำไม่ได้มีเลขหนึ่งด้วย ครับนี่จะประมาณนี้ ทีนี้ เลข6กันมาจากพานนะพานเขาจะมี7 7 7มีผมจะมีคือเรามองตรงที่บัวเขาอะจะมีอยู่7ข้างล่างเป็น9ประมาณ9ทีนี้เราก็ผมจะดึงเอาเลข6มาเพราะว่ามันใกล้พศใกล้วันสำคัญ9 9ก็ได้
ครับ
แล้วแต่นะ ทีนี้ ถ้ามาดูกลุ่มเป้าหมายผมจะเน้นล่างมั้งวันนี้ แต่เบื้องต้นผมจะโซนเลข6ตัวเดียว
หกเจ็ด
ผมน่าจะเบอร์โทรผมนะ
หกเจ็ดหกแปดหกห้า
เบอร์โทรผมน่าสนอยู่
เบอร์โทร
เพราะว่ามันจะเชื่อม
เลขท้าย
ลักษณะเมื่อกี้เขาตั้งตรง ปั๊บ28มันก็ตรงมากแล้วก็ทีนี้เขาจะเชื่อม8อีกตัวคือต้องตั้งตรงต่อไป
ค่ะ
ตัวต่อไปคือ68เบื้องต้น แล้วก็จะเบี่ยงนิดคือ65คือพศ เบี่ยงแต้มหนึ่งก็ไปทาง67ก็ได้มีแค่3ตัวนะเฉพาะเลข6นอกนั้นก็เป็นตัวกันถ้าเขาหลุดไปจากนี้ก็ไม่เกินนี้ล่ะเลขล่าง แต่ตัวเด่นเขาจะมีแค่3ตัว นะครับเลขล่างอยู่ประมาณนี้ คือทุกอย่างมีที่มาแต่ผมยังไม่ได้อธิบาย ต้องอธิบายวันหลังอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
อันนี้อาจจะแปลปกไปก่อนกับวางตัวเลขให้เลย
ครับ
ใครชอบ เฉพาะ โดด3ตัวก็ว่าไป ใครกันไว้ก็คืออันนี้ไปหน้าเดียวนะ คือซื้อลอตเตอรี่ไม่ต้องกลับก็ได้88คือไม่กลับแล้วมีกลับให้ตัวเดียวคือ78กับ87นอกนั้นไปหน้าเดียวหมด
ค่ะ
อันนี้ก็67 68 65มีแค่นี้
68 65
ไม่ต้องกลับก็ได้งวดนี้เพราะว่าเลขของนอน งวดที่แล้วเลขตั้งตรงมันต้องกลับ
อ๋อ
เราลืมกันเนาะ
ครับ
ส่วนมากบางคนก็ซื้อไปตั้ง40ใบไม่กลับ
อืม
อืม
28
<laughs> ยอมใจเลยเลขมีแค่ตัวเดียวเอง
จ้ะ
พูดง่ายว่าเท่ากับตัวเดียวอะ กลับไปกลับมาก็4ตัวก็พอไปได้ ทีนี้ คือการวางอาจารย์แม่ไปแล้วก็เด่น ตามล่างผมก็วางให้แล้วประมาณ7ตัวแต่ว่าตัวเด่นคือเลข6หลัก10ตัวเด่นเขา จริงๆคือประมาณนี้เลขบนผมก็จะดูทางไว้แล้วก็ได้ประมาณนี้นะ ที่ผมจะชอบตัวนี้ ชอบก็ตัวที่อยู่ในแปรปกเลยนะ
อืม
ซึ่งใบนี้คนขอซื้อมาก
ห้าสาม สี่ 534
เนาะอันนี้ยังไม่ได้ตอบ
ครับ
มองเห็นหรือเปล่าเนาะ
534 729กับ40
จ้ะเอาไหม
ครับ
โอเคนะ
สามตัวบนใช่ไหมครับ
สามตัวบน
ก็ไม่รู้นะ
สามตัวบนมี 5 5 3 4
แล้วแต่ชอบนะ คือชอบตัวนี้
7 2 9 4 0
เพราะว่ารูปเขาจะเด่นอยู่ที่
มี68 67 65
ก็นี่มีขีดอยู่3ขีดนะธงชาตินะนอนอยู่เนี่ย
อันนี้คือแปล
มันนอนเลย
ถือว่าเด่นถ้าไม่หลบเป็น1ก็ 3มา
อ๋ออันนี้แปลปกสลาก
แปรปกสลาก
อันนี้คือแปลปกสลากเนาะ
แล้วก็รัฐธรรมนูญก็เลข4น่าจะเด่นเพราะงวดนี้วาดเด่นมาก
ค่ะ อืม
อืม
สำหรับคนที่ชอบ0ก็พอลุ้นได้เพราะมันจะมีวงกลมอยู่ข้างหลัง
ครับ
วงกลมนี่แทนตำแหน่ง0ปีที่แล้วออก03งวดนี้
วงกลมหลังรัฐธรรมนูญ
มีอยู่4วง ผมเลยว่าเอ้าถ้าเกิดเขาแบบหลุดโลกนิดหน่อยออกมาออก40ก็เป็นไปได้เลยต้องเขียน40กัน
ครับ
จ้ะ
สำหรับดูเป้าหมายรวมแล้วก็ เปรียบเทียบกับงวดนี้ก็เป็นงวดที่ใกล้ วันรัชกาลที่9ด้วยปีที่แล้วออก70ถือว่าพศของรัชกาลที่9เนาะ
อืม
ครับ
2470ทีนี้เลยผมเล็งไปที่ปีคริสต์ 1927แต่ผมชอบ729ก็เป้าหมายจะมีอยู่3ส่วนแค่นั้น เฉพาะรางวัลที่1อยู่ประมาณโซนนี้ที่ผมชอบ แต่ล่างก็มีแค่นี้2ตัวมัน1ครั้งก็อยู่ประมาณนี้ นะครับน่าจะโอเคนะประมาณนี้เนาะ ครับเดี๋ยวตอบคอมเมนต์เรามีอะไรถามเนาะ เลขศูนย์ได้มาเปล่าเลขศูนย์วันนี้ผม คือปลายปีนี่ผมจะแนะนำอยู่อย่าง ช่วงก่อนเดือนพฤศจิกากับธันวานี่มกไอ้งวดไอ้ก่อนจะ ไปปีใหม่นี่คือต้องติดศูนย์ไว้มั่งนะเป็นเลขที่ปราบเซียนมาก
ครับ
แต่บางทีเขามาเล่นมาสองตัวนี่ผมก็พูดไม่ออกเหมือนกัน เพราะเขาเรียกว่าจะ set zero อ่ะต้องระวังไว้มั่งแต่ว่าผมไม่เขียนให้นะ ไม่ว่าจะเป็น100หรือ อะไร10 40 50ก็ว่าไปแล้วแต่ชอบกันไว้มั่ง
ครับ
แต่ผมจะไม่คอมเมนต์เพราะว่ามันเป็น สวัสดีค่ะ FC น่านจะเดือนหน้า เป็นวันเกิดอายุ34เจอวันเกิดไปเลยจะลองดู 34 35เนาะ
ครับ
3435
เฮ้ย
ใกล้ๆกับเลขลุงป๋องเลย
253 เลขไข่หนอ ฝันก็ลักษณะเดียวกันก็ฝันพศ30ก็อายุ34 35เหมือนกันเนาะ
ครับ
เขาฝันเขาส่งมาบอกแต่ผมส่วนมากผมจะเน้นไปตามความคิดผม ผมจะวางตัวเลขไปตามความคิดผมไม่จะไม่ฟังใครเพราะทุกอย่างคือมีที่มาที่ไป แต่วันนี้อาจจะอธิบายไม่ได้เพราะรายละเอียดยัง เก็บข้อมูลไว้อยู่เพราะว่ายังไม่ได้เตรียมอะไรเลย
ครับ เดี๋ยวรออีก2-3 วันก่อน
ก็เน้น น่าจะอีกช็อตหลังเนาะ
เน้นไป
ช็อตหลังครับ
นี่ก็เน้นอาจารย์แม่ไปก่อนใครชอบมุมไหนก็มุมไหนก็ว่าไป
ครับ
นะครับแล้วก็ ตัวที่ผมวางให้ใครไม่ชอบก็เปลี่ยนก็ได้แล้วแต่หรือจะมาจับคู่ในนี้ก็ได้ ส่วนตัวบนผมจะเล็งไปที่534ประมาณนี้จะชอบตัวนี้ถ้าถามว่าที่ไปที่มาก็น่าจะเป็นพศของ อายุขององค์พาเนาะ
ครับ
2521ก็43ปี
อืม
ย่าง44นี่
ค่ะ
ก็ประมาณนี้มีเป้าหมายอยู่ตัวเลขนี้มีเป้าหมาย ก็สำหรับคนที่ชอบก็น่าจะตามประมาณนี้ก่อนเนาะแปลนะ มีใครถามอะไรไหม
แปลปกฉลากใช่ไหมครับ
อ๋อวันรัฐธรรมนูญครบรอบ
ถือไหมครับ เอาตัวไหนครับ
ได้เลยครับ
มาดูเลขเด็ดลุงป๋อง
ครับ
วันรัฐธรรมนูญ
ลุงป๋องปล่อยเลขเด็ดแล้วเด้อวันนี้
ครบรอบ 89ก็ถ้า9เขาไม่ออกก็เป็น 6 อ่ะ
ลุงป๋องโชว์สักนิดหนึ่งครับผมโชว์หน่อยครับ
โชว์เลยครับ
นะครับอันนี้ก็
ลุงป๋องหมุนให้ทั่วทั่ววงเลยครับ
ใช่ใช่
คือนางสาวไทยเลยบ่ <laughs> โชว์พาย
ฮะ
หมุนให้ทั่วทั่วก่อนเลยครับ
จ้ะครบเลย
มี534 729 40
ยังไม่ครบวง
มาแล้วเราได้แล้วเราได้แล้ว
ค่ะได้แล้วค่ะ
เราได้แล้ว
เราได้แล้ว
ต้องโบกมือแล้วยิ้มให้
เราบอกไม่ได้
มาหลายช่องครับ
อะไร
ลุงป๋องโชว์นานๆหน่อยลุงป๋องเขาว่าโชว์นานๆหน่อยเขาบอกว่างั้น
โชว์นานๆหน่อยเอาหมุน
นะครับมาแล้วครับ
ต้องให้โบกมือไหมให้ลุงป๋อง
หลาย
ลุงป๋องนะครับผม
โบกมือไหม หมุนดูนะครับเดี๋ยวดูให้ดูบรรยากาศสดๆนะครับที่
5 3 4 7 2 9 4 0
40
แผงลอตเตอรี่ลุงป๋องเนอะ
6 7 6 8 6 5
ฝากกดติดตามช่องภาษาด้วยนะ
8 7 7 8 8 8 7 7 3 8 8 3 นะครับ
อันนี้ โซนนี้คือไปหน้าเดียวเลยนะ
ไปหน้าเดียวแบบไหนครับลุงป๋อง
ไปหน้าเดียวต้องกลับ
คือไม่ต้องกลับ
ไม่ต้องกลับ
ไม่ต้องกลับไม่ต้องกลับด้วย
ไม่ต้องกลับอ่ะ
ก็เหลือแค่9ตัวเนาะตัวละ 10 กีบก็ไม่เสียหายนะ
ครับ ไม่เสียหาย
ไม่เยอะนะครับ
และล่างอย่างเดียวด้วย
อ๋อ
เก้าอรหันต์เก้าอรหันต์
ไม่เรียกออนไลน์
งวดนี้ฝันไหม
ไม่เรียกอรหันต์
ฝันไหมงวดนี้ฝันหรือยังครับ
วันนี้ยังฝันนิดหน่อย
ฟันหรือฝันพี่
ยังไม่เป็นอันนี้
งวดนี้ยังไม่เอาเลขฝันครับผม
งวดที่แล้ว งวดนี้ไม่ฝันยังไม่ฝัน
เอาเลขแปลปกฉลากก่อน
ยังไม่ฝันเนาะ
ฟันหรือฝัน
เพราะว่างวดที่แล้วผมฝันว่าผมโดนจับใช่ไหม
ครับ
ใช่ค่ะลุง
ครับ
โดนจับ
ผมก็อายุ58 59ก็บางทีบางคนก็ได้กระส่วนนี้เต็ม
เต็มเลย
ค่ะ
ๆแต่ผมบอกเปรยๆว่าผมโดนจับก็
ดู FC ลุงป๋องเยอะ
โดนจับ
จ้า
นะครับ
อายุ 58 59 ก็ถือว่าเต็มๆนะ
วันนี้ FC ลุงป๋อง เยอะมากเลยเนาะ
ค่ะก็เข้าทั้งบนทั้งล่าง
แต่
ถือว่าทั้งก็แล้วแต่คนนะใครดวงดีก็ถูกหมดนะ
จ้า ค่ะ
วันนี้เน้นนะครับเน้น
หนูดวงดีค่ะ
อ๋อ
ที่
<laughs> หนูได้กับลุงอยู่
แอดมินก็ดวงดีเหมือนกันเนาะ
ค่ะแอดมินีดวงดีอยู่ค่ะ
เมื่อคืนฝันว่าเพื่อนตายอายุ 53เกิด
ลุงป๋องนะครับ
2512โอ้เข้าเป้าอยู่
โอ้เมื่อคืนนี่บอก
5
13นี่ FC ที่เขาคอมเมนต์มาในก็ฝัน
4 3 7 2 9
ให้เป็นแนวร่องนำร่องไปก่อนเผื่อไปเก็บไปฝันอะไรอยู่ประมาณนี้เนาะ
ตัวไหนครับ ครับตัวไหนครับ
เดี๋ยวก๊อกสองมีอีกนะ
ค่ะ
ก๊อกสองแล้วก๊อกสองแล้วคอมเมนต์ว่าอาจจะตัวมันอาจจะแดงล็อกอยู่ตัวเดียวก็ได้
ลุงป๋องจะตัดตัวเลขให้อีก อาจจะแดงอีกครับ
ตัวนี้ถ้าเราไปล็อกเลยเดี๋ยวอั้น
เดี๋ยวเขาเข้ามาซื้อ
จ้า
นะครับคืออยู่ประมาณนี้ก็
สลากก่อน
ค่ะ
สุดท้ายให้แนวคิดว่า ถ้าผมอธิบายแล้วก็พยายามจับประเด็นเอาบ้าง
ครับ
บางครั้งก็บอกตรงๆอาจจะไม่ได้เท่าไหร่
ค่ะ
นะครับก็พยายาม นะโน้มน้าวให้ดูก็เบื้องต้นดูอาจารย์แม่ไว้ก่อน บางวันทีแล้วก็โอเคอยู่นะอาจารย์แม่นะ
ค่ะ
แต่ว่าบางคนเขาก็จับได้อยู่นี่28แล้วเขาก็เชื่อมหลักร้อยเอาแถวนี้เขาก็ได้ของเขาอยู่
ค่ะ
จะถือว่าดวงของเขา
อาจาร
ค่ะเดี๋ยว
ย์แม่มาทางนี้ด้วยครับบอกแป๊บหนึ่งจ้ะ
เก่านะทำไม
ทางนี้ด้วยครับอาจารย์แม่อ๋อแคปหน้าจอเลยคุณผู้ชมครับ
บางคนยังไม่ได้แคป
แคปหน้าจอเลยนะครับแคปหน้าจอไว้ดูนะครับ
<laughs>
534 729 40นะครับแคปก่อนนะครับผม
แคปก่อนครับ
กับบางคนแคปเด้อแคป
ขอให้ FC แคปก่อนนะครับคุณป๋องแป๊บนึงครับ
แคปกำลังจะแคปอยู่ครับ
แคปแคปครับแคปรีบแคปเลยนะครับ
ตอนนี้กำลังจับโทรศัพท์มาครับตอนนี้แคปแล้วแคปแล้วก็
5 3 4 7
ครับแล้ว เอาหมุนมาทางน้องคนนี้
ใครยังไม่แคป
หมุนแล้วก็เราก็หมุนมาฝั่งนี้ต่อ
เอาหมุนเหมือนนางสาวไทยเลย
นี่ครับคุณผู้ชม
แคปเลยค่ะท่านผู้ชมแคปเลยค่ะ
มาแล้วนะครับ แคปนะครับ แคปด้วย
นะครับคุณผู้ชมมา
แคปด้วยนะครับ
แคปหมูเลย
นะครับ
แคปหน้าจอเลยเด้อ
เดี๋ยววันนี้จะให้ลุงจับให้หนูอีกค่ะลุง
จับอะไรเนาะ
ไม่แล้วแต่ลุงแล้วแต่ลุงจับตัวไหนให้ก็เอา
โอ้ยให้จับให้อีก
จ้าลอตเตอรี่
จับ
จับลอตเตอรี่ให้อีก
เนาะวันนี้ก็
ค่ะ
เอา
ขนาดนี้ก่อนเนาะขนาดนี้ก่อนก็เดี๋ยวค่อยอีกประมาณสัก
จ้าขอบคุณค่ะคุณลุงสวัสดีค่ะ